สวัสดีครับ พบกับ YouTube Channel Lake Teacher และก็ Facebook Fanpage Candlestick and Fibonacci นะครับ วันนี้เราจะมาใช้ Indicator Parabolic SAR นะครับ Parabolic SAR นะครับ ซ้ายมือนะครับ ประวัติการเข้าเทรดเมื่อวานกราฟค่อนข้างดื้อนะครับ พลาดไปทั้งหมด 6 ไม้ติดนะครับ แล้วก็รักษาตัวได้ที่ไม้ที่ 7 นะครับ ลงพอร์ตใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ก็ลดอาการบาดเจ็บได้นะครับ กลับมาเป็นปกติ จากนั้น Parabolic นะครับ เม็ดแรกนะครับ ให้ใช้สีฟ้าค่าเป็น 0.2 ที่ทำคลิปวันนี้นะครับ เพื่ออธิบายให้กับสมาชิกนะครับ ทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ ได้นำเทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้นะครับ กับสไตล์การเทรดของสมาชิกเองนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ ผมจะปิดคู่เงินที่ไม่ใช้ออกไปก่อน SAR นะครับ เมื่อเกิดเม็ดไข่ปลานี้นะครับ อยู่บนให้ซื้อลงอีกครั้งนะครับ เมื่อเม็ดไข่ปลาอยู่ข้างบนให้ซื้อลง แต่ไม่เสมอไปนะครับ ก็ต้องดูแนวรับแนวต้านประกอบด้วยนะครับ อย่างเม็ดที่ซื้อนี้นะครับ เพิ่งเกิดเม็ดที่3นะครับ อยู่ด้านบน มันจะสื่อความหมายประมาณนี้นะครับว่ากำลังจะลงนะครับ ตลาดกำลังจะเป็นหมีนะครับกำลังจะเป็นหมีลงมาประมาณนี้ ตามเมาส์เลื่อนลากเลื่อนนี้นะครับ ตามเมาส์ชี้นะครับ นี่คือการวิเคราะห์นะครับ ไม้แรกนะครับ เราก็เลยซื้อลง มันก็มีจุดอ้างอิงอื่นในการตัดสินใจ เช่น นี่นะครับ แนวโน้มเป็นขาลง แท่งนี้นะครับ ลงขึ้นลงขึ้น น่าจะลงต่อนะครับ ถ้าเราลากเส้นแนวต้านก็จะลากมาประมาณนี้ ไม้แรกนะครับ อีก 2 1 ก็วินนะครับ ไม้แรกของวันที่ 17 ธันวานะครับ จากนั้นเม็ดที่ 4 นะครับ อยู่ที่เม็ดที่ 4 อยู่ที่เม็ดที่ 4 บอกว่าลง ก็เตรียมซื้อลงนะครับ ซื้อลงไปแล้วนะครับ เม็ดที่ 4 SAR นะครับ ก็ไม่ถึงกับแม่นยำมากนะครับ แต่ถ้าเทรดเดอร์ที่กำลังฝึกก็ลองจับการเคลื่อนไหวของ SAR ประกอบนะครับ SAR Parabolic นี่ตัวเดียวกันนะครับ หรือไข่ปลาก็แล้วแต่เราจะให้ชื่อกับเขานะครับ ส่วนมากถ้าเขาใช้ indicator ตัวนี้นะครับ เขาจะขยายเวลาซื้อออกไป ให้มากขึ้นกว่า 1 นาที ตามเหมาะสมนะครับ ก็กำหนดเวลาซื้อนะครับออกไป ให้มากขึ้นกว่า 1 นาที ก็ตามเหมาะสมนะครับ มันตอบ ให้ชัดเจนไม่ได้นะครับ ว่ากี่นาทีถึงจะเหมาะ แต่ว่า ผมเองกำหนดเป็น 1 นาทีนะครับ เพื่อง่ายต่อการตัดสินผลการเทรดนะครับ อย่างเม็ดนี้นะครับ อย่างเม็ดนี้เม็ดที่ 5 นะครับ ยังซื้อลงนะครับ เพราะเชื่อ indicator ว่ากำลังลง ใช่ไหมครับ เพราะเชื่อว่ากำลังลง ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น อีก 10 วินะครับ แต่จุดซื้อนะครับอยู่ด้านบน เห็นไหมครับ ราคาย่อตัวตอนนี้ราคาสูงกว่า จุด ทำออเดอร์ไปแล้วนะครับ ก็พลาดไป 1 มาดูนะครับพลาดถือว่าห่างกันพอสมควร นี้รับได้นะครับ ราคาก็ขยับขึ้น ราคาขยับขึ้นนะครับ ราคากำลังขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะ เพิ่มนะครับ indicator ขึ้นมาอีก เพราะค่าที่ 0.2 เนี่ย น่าจะไม่พอ ก็เพิ่มตัวเดิมนะครับ เพิ่มตัวเดิม 0.02 เป็น 0.03 นะครับ กำหนดสีให้เป็นสีน้ำเงิน ก็สมัครใช้งานนะครับ 0.03 เห็นไหมครับ ค่าเปลี่ยนความใกล้ชิดกับแท่งเทียนก็มากขึ้น จากนั้นก็เพิ่มอีกนะครับเป็น 0.04 กำหนดสีที่แตกต่างออกไปนะครับ เป็นม่วง เห็นไหมครับ 0.04 ราคา ตัวไข่ปลาเนี่ยจะลดตัวต่ำลงมา ห่างกัน กับแท่งเทียนแค่นิดเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่ง 0.05 นะครับ 0.05 สีส้มนะครับ สังเกตว่า 0.05 นะครับ ไปอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ สังเกตนะครับ 0.02 ยังอยู่ด้านบน แต่ 0.05 กับ 0.04 นะครับ ส้มกับม่วงเนี่ยไปอยู่ด้านล่างแล้วใช่ไหมครับ เมื่อไข่ปลาอยู่ด้านล่างนั่นแสดงว่ากราฟจะขึ้นใช่ไหมครับ เมื่อไข่ปลาอยู่ด้านบนนั่นแสดงว่ากราฟจะลง ทีนี้ถ้าเราอ้างอิงแต่ตัว 0.02 เนี่ย เราก็ยังซื้อลงต่อใช่ไหมครับ เพราะว่าเรามีแค่ ตัวให้สัญญาณแค่ตัวเดียว แต่ทีนี้เราเพิ่ม ตัวให้สัญญาณทั้งหมด 4 ตัว 4 ช่วงนะครับ เรามาจับ 0.05 กับ 0.04 นะครับ มันอยู่ด้านล่าง เราก็ซื้อขึ้นนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้นะครับ เทรด4ไม้ win 3ไม้ด้วย Parabolic SAR นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเทรดเดอร์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันแชร์นะครับ ให้กับเทรดเดอร์ท่านอื่นได้รับชมนะครับ แล้วก็กดไลค์เพื่อให้กำลังใจกับผมนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการผลิตสื่อเกี่ยวกับการเทรด Binary Option เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ ทีนี้เรามาเทรดต่อนะครับ กราฟ 0.02 ยังเป็นแนวโน้มขา ยังชี้ว่ามันลงนะครับ แต่ว่า 0.05 0.04 0.03 เนี่ย มันอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ นั่นแสดงว่ากราฟมันขึ้น เราเชื่อกราฟที่มีเลขมากกว่านะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ทั้ง 4 แท่ง คิดดูนะครับ ความเร็วใครเร็วกว่า 0.05 นะครับ ขยับมาเร็วกว่า 0.02 เพิ่งขยับมาบอกว่ากำลังจะขึ้นนะ ซึ่งก็ช้าไปทั้ง 2 ไม้ใช่ไหมครับ จากนั้น เมื่อกราฟทั้ง 4 เมื่อไข่ปลาทั้ง 4 สีนี้นะครับ มาอยู่ด้านล่าง เราจะทำอย่างไรครับ ในคลิปผมตัดสินใจซื้อขึ้น อันนี้ผมบันทึกเสียงทีหลังนะครับ ในคลิปผมตัดสินใจซื้อขึ้น เพราะมีความเชื่อว่าเฮ้ยทั้ง 4 เม็ดอยู่ตรงนี้ละ น่าจะขึ้นต่อใช่ไหมครับ แต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่า ให้คิดทบทวนนะครับ เราลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับ เราลืมอะไรไปหรือเปล่าคำตอบก็คือ เราลืมเช็คแนวต้านและแนวรับ เราลืมดูอดีตของราคาเขานะครับ เพื่อมาทำนายแท่งเทียนในปัจจุบันเห็นไหมครับเนี่ยจุดนี้นะครับ ถ้าลากเส้น เราจะเห็นอะไรครับ แนวต้านใช่ไหมครับ เมื่อราคามาสัมผัสแนวต้าน แท่งเทียนเป็นอย่างไรครับ นี่คือกลับตัวใช่ไหมครับ ชนปุ๊บกลับปั๊บอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ต้องตามทุนคืนนะครับ ต้องตามทุนคืนด้วยการเพิ่มจำนวนต่อไม้ให้สูงขึ้น อย่างตอนนี้มีอยู่ 11.48 ก็ไม่ต้องเทรดเยอะนะครับ ก็เทรดแค่ 1.48 พอ ถ้าเทรดเยอะเมื่อไหร่นะครับ นี่คือประวัติ นี่คือเครื่องเตือนใจนะครับ ซ้ายมือนี้นะครับ เป็นบทเรียนสอนใจนะครับ ว่าไม้สูงเมื่อไหร่จะเป็นอาการประมาณนี้นะครับ และยิ่ง OTC วันอาทิตย์นะครับ ก็เหนื่อยนะครับ เมื่อวานนี้ถือว่าเทรดเป็นการเทรดที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ กว่าจะรักษาพอร์ตให้กลับมาสภาพปกติได้ จากนั้น เรามาดูกันต่อนะครับ เรากำหนดไว้ที่ 1.48 เรากำหนดแนวต้านแนวรับเงินลงทุนเสร็จแล้วนะครับ การเทรดไม้ละ1ข้อดีคือเราไม่กดดันนะครับ แล้วมันก็ตามทุนง่ายนะครับพลาดไป1เนี่ยตามไม้2ไม้ก็ได้คืนแล้วนะครับ คือในสไตล์การเทรดเนี่ยถ้าเราพอร์ตแค่10เราลงไม้ละ2ไม้ละ3เนี่ยถือว่าเกินนะครับ เกินกำลังในการตามแก้นะครับ มันจะเหนื่อย แต่ถ้าเรามีพอร์ต100 1,000 ไม้ละ2ไม้ละ3นี่ก็คงจะไม่หนักหนามากนะครับ ในการตามทุนคืน จากนั้นผมซื้อลงนะครับ เพราะอะไรถึงซื้อลง สังเกตดูนะครับ ตัวด้านบนเม็ดไข่ปลามันเริ่มห่างกันใช่ไหมครับ เริ่มมีความห่างของระยะเม็ดไข่ปลา เริ่มมีความห่างของเม็ดไข่ปลานะครับ นั่นแสดงว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนทิศทาง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นแนวไปชนแนวต้านนะครับ กลับตัวลงมา จุดนี้เป็นจุด sniper นะครับ มันอ้างอิงกันไปประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่ทุกครั้งไป อย่างครั้งนี้นะครับ ไข่ปลา 0.02 0.03 0.04 ไม่เจอนะครับ 04 ยังถูกทับอยู่ ยังอยู่ที่เดียวกันกับ 05 แล้วก็วินนะครับ ตามกลับมาคืนได้นะครับ เป็น 2.77 ถามว่าเราจะหยุดไหม ที่จริงควรหยุดนะครับ หลายไม้แล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ไม้ ถือว่าเทรดเยอะแล้วนะครับทำไมถึงไม่อยากให้เทรดเยอะนะครับ เมื่อเทรดเยอะกำไรที่ได้ตอนนี้นะครับ มันจะเอาไปคืน IQ Option นะครับ ทีนี้จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ 0.05 2 3 4 5 05 กับ 04 อยู่ข้างบนนะใช่ไหมครับ มันมีความเร็วมากกว่า 0.02 นั่นแสดงว่าสัญญาณว่าตลาดกำลังจะเป็นหมีนะครับ ก็คือลงนะครับ ตลาดหมีนี่คือเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ตลาดกระทิงนี่คือแนวโน้มขาขึ้น อันนี้สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ มันเป็นศัพท์ที่เขาใช้เรียกกันนะครับ 0.04 กับ 0.05 ให้สัญญาณบอกว่าลง ผมก็เชื่อนะครับ เชื่อ 0.04 กับ 0.05 มากกว่า 0.02 กับ 0.03 นะครับ ก็ซื้อไป 2 ไม้ อีกตัวหนึ่งที่คอยช่วยเราก็คือราคามันเป็นแนวต้านนะครับ ราคามันเป็นแนวต้าน เมื่อราคาไปกระทบเส้นแนวต้านก็จะเป็นไปต่อกลับตัวไปต่อสักพักและกลับตัวนะครับ คลิปนี้อาจจะบรรยายนานหน่อยนะครับ ก็คืออยากให้เทรดเดอร์ใช้เป็นตัวเลือกในการเข้าเทรดนะครับ อีก 10 วินะครับ เห็นไหมครับ แนวต้านก็มีส่วนสำคัญ Parabolic ก็มีส่วนสำคัญในการช่วยตัดสินใจนะครับ จะเชื่อ Parabolic แค่ค่าเดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีหลายปัจจัยนะครับที่ช่วยในการเทรดของเราให้มีผลไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็เทรดไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม้นะครับพลาดไป 2 ไม้ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเทรดเดอร์นะครับ โดยเฉพาะเทรดเดอร์มือใหม่นะครับที่กำลังฝึก ผมต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube Channel Lek Teacher แล้วก็ Facebook Fanpage Candlestick and Fibonacci นะครับ วันนี้ขอบคุณสมาชิกนะครับที่หลังไมค์มาสอบถามปรึกษากันนะครับทำให้ผมได้กลับมาทำคลิปเกี่ยวกับ Indicator เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็มีอะไรก็จะช่วยแบบนี้ตลอดนะครับ เพื่อคลิปบางคลิปอาจจะเป็นสไตล์การเทรดให้กับเทรดเดอร์ได้บ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ สุดท้ายก็ฝากเอกสารนะครับ ยังส่งฟรีเช่นเดิมครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ